ย ใจมันห้องฟองดาวอยู่เทิงฟ้าย่านเจ้าลืมสัญญาที่เคยจาแต่เขานั้น ฝากเดือนแจ้งไปแย้งสองผู้ไกลกันอย่าสิลืมคำตานแต่เขานั้น เด้อนาง โอ้
น้ำหมักขี้หมูที่เราทำนี้ก็คือเราเอา ขี้หมูหนึ่งกระสอบ แช่ลงในน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็ตักเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำมันไม่ต้องเอา ขี้มันมานะครับ เอาที่เป็นน้ำที่มันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็เอามาเลยครับ เอามาเลย ตักมาเลย มาใช้ได้ จะมีส่วนช่วยให้ พืชของเราแข็งแรงทนทานต่อสภาพภูมิอากาศ ลำต้นแข็งแรง เต็มแล้วเราก็ปิดฝาครับ นำไปฉีดพ่น ผิวๆก็พอนะครับ อันนี้ สวนนี้อยู่ที่อุดรนะครับ สวนประมาณสี่ไร่ ผิวไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ผิวไปเลยครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆผิวไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าต้นมันรอบที่สี่แล้วต้นมันของเรายังแข็งแรงอยู่นะครับ บางสวนนี่จะแบบจะเฉาจะแห้งจะแบบ เรามีตัวช่วยที่ดีครับ เดินตามหลังคนที่สำเร็จยังไงก็สำเร็จครับ พร้อมแบ่งปันนะครับ สอบถามกันมาได้เลยในคอมเมนต์ สี่ไร่นี่เราจะใช้ประมาณถังละยี่สิบลิตรนี่ประมาณเจ็ดถังนะครับ ใส่ประมาณเจ็ดถัง เราก็ฉีดพ่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แม่บ้านเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอให้นะครับ ถ่ายแบบถ่ายเป็นบ้างถ่ายไม่เป็นบ้างครับ แล้วแต่อารมณ์เขาครับ สภาพภูมิอากาศตอนนี้อยู่บ้านเราอยู่ที่อุดรก็คือแบบ แล้งมากฝนไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วนะครับ จะเข้าสองเดือนนะครับ คือแล้งช่วงนี้ก็คือหน้าร้อนก็คือแล้งแล้งแบบ แล้งแบบจัดๆเลย นะครับ เราก็ฉีดไปเรื่อยๆครับพ่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องแบบไม่ต้องเอาไปจี้ไม่ต้องอะไรนะคะให้แค่ผิวเขาโดนยอดมันเนี่ยเขาก็ สดชื่นนะครับ